โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมนะครับก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้พี่จะตอบให้ทุกข้อความนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลิปนี้สามคู่ครับฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับจัดไปสามคู่ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าทั้งหมดนะครับไปเริ่มที่ลีก บี กลุ่มสี่กันก่อนครับสวีเดนจะเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบียครับสวีเดนเนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับนอร์เวย์มาหนึ่งต่อสองตัวหลักๆทีมชุดนี้ก็มีมาติอัส สเวนเบิร์กนะครับแนวรุกเป็นเอมิลฟอสเบิร์กแอนโทนีอีลังกาครับตัวรุกจากแมนยูไนเต็ดมีโอกาสลงตัวจริงนะครับข้างหน้าเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักฝั่งของเซอร์เบียก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มเหมือนกันครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสโลเวเนียมาสี่ต่อหนึ่งนะครับตัวหลักๆเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิดดูซานทาดิตฟิลิปคอชติดนะครับข้างหน้าเป็นอเล็กซานดรามิโตรวิชครับผลล่าสุดที่เจอกันคืออุ่นเครื่องปี สองพันสิบสอง สวีเดนชนะ สองหนึ่ง นะครับแน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาเขายังให้สวีเดนเป็นต่อเล็กน้อยเพราะว่าเล่นในบ้านครับคือผมดูแล้วเนี่ยเอาง่ายๆต้องบอกก่อนนะครับฟุตบอลอย่างเนชั่นลีกนี่ต้องคาดเดาในเรื่องของการจัดทัพค่อนข้างยากพอสมควรครับเกมแบบนี้จริงๆเกรดบอลก็พอฟัดพอเหวี่ยงแต่ว่าเล่นบ้านสวีเดนนะครับผมดูแล้วเกมเนี้ยยังน่ากัดฟันเชียร์สวีเดนครับผมมองว่าแย่สุดคือเสมอในบ้านนะครับแต่ว่าลุ้นถึงเบียดชนะได้คู่นี้เชียร์สวีเดนครับส่วนอีกคู่หนึ่งก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับนอร์เวย์จะเปิดบ้านเจอกับสโลเวเนียครับนอร์เวย์เนี่ยชนะสองนัดรวดนำเป็นจ่าฝูงมีหกคะแนนเต็มนะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะสวีเดนมา สองหนึ่ง สามประสานแนวรุกนำโดยมาตินโอเดกาดโจชัวกิงเออร์ลิงเบราฮาแลนด์เหมือนเดิมฝั่งของสโลเวเนียครับแพ้มาสองนัดยังไม่มีแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เซอร์เบียมาเละหนึ่งต่อสี่นะครับคู่กองหน้าเป็นเบนจามินเซตโกเล่นกับอันดราสปอร่าครับผลล่าสุดที่เจอกันคือเนชั่นลีกปี สองพันสิบแปด นอร์เวย์เปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ ครับแฮนดิแคปเปิดมานอร์เวย์เป็นต่อค่อนข้างเยอะคือปัญหาของสโลเวเนียเนี่ยต้องบอกว่าเกมรับยุ่ยจริงๆนะครับมาเจอกับนอร์เวย์ที่เป็นยุคสร้างทีมใหม่ครับเป้าหมายไปยูโรกับฟุตบอลโลกในหนถัดไปผมดูแล้วเนี่ยถ้าไม่ drop ผู้เล่นตัวจริงมากนักนอร์เวย์จะชนะขาดถึงสองประตูคู่นี้เชียร์นอร์เวย์นะครับปิดท้ายอีกคู่หนึ่งในลีก ซี ครับในกลุ่มสองกรีซจะเปิดบ้านเจอกับไซปรัสกรีซเนี่ยชนะมาสองนัดรวดหกคะแนนเต็มนะครับเกมล่าสุดบุกชนะโคโซโว หนึ่งศูนย์ ครับมีกัปตันทีมอย่างอนาตาซิออสบาคาเซตัสข้างหน้าเป็นดาวซันโวนะครับจอจอร์เกียร์คูมาดิสลงกระลาตาข่ายฝั่งของไซปรัสเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอไอร์แลนด์เหนือมา ศูนย์ศูนย์ นะครับคงต้องพึ่งกองหน้าตัวความหวังอย่างปีเอรอสโซติริอูนะครับเจอกันผลล่าสุดคืออุ่นเครื่องเมื่อสองปีที่แล้วครับกรีซชนะ สองหนึ่ง แฮนดิแคปเปิดมาเขาอยากให้กรีซเป็นต่อพอสมควรนะครับคือผมดูแล้วเนี่ยเกมนี้กรีซเล่นในบ้านก็จริงครับแต่ว่าน่าจะลองทีมนะครับในขณะที่ไซปรัสเองจริงๆจะว่าไปยกระดับขึ้นมามีความเหนียวแน่นอยู่เหมือนกันนะครับเกมนี้อาจจะแพ้แต่แพ้ไม่เกินแฮนดิแคปผมว่าเต็มที่แพ้ประตูเดียวครับเชียร์ไปที่ไซปรัสนะครับสรุปสามทีมในคลิปนี้ชอบไปที่สวีเดนนอร์เวย์และไซปรัสนะครับคอมเมนต์คุยกันได้จะตอบให้ทุกข้อความขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย